นี่ อ้าว ผมเคยได้สิบทัศเพราะเวกเพราะเงินคนเคยใช้สิบทัศเพราะเงินโดนรถลากไปร้อยกว่าเมตรไม่เป็นไร อันนี้คือเรื่องจริงประสบการณ์เพราะเงินนี่ลงหนังสือพิมพ์ตลอดเด็กสกน้ำแข็งโดนยิงกลางหลังไม่เข้าผู้หญิงโดนยิงนะไปโรงพยาบาลนะหมอบอกให้อ้าแขนออกไม่ยอมอ้านะคุณคิดว่าตายแน่แล้วพออ้าแขนออกลูกตะกั่วตกมาจากรักแร้
อืม
ร้อนร้อน
นะสิบทัศเพราะเงิน หนึ่งนาทีถ้าพร้อมแล้วปรับนาฬิกาก่อนรายการแรกวันนี้ ให้คุณรู้จักพระที่เขาเล่นกันจริงๆอ่ะ อ่าให้คุณรู้จักพระที่เขาเล่นกันจริงๆต้องบอกว่าเก็บของที่วงการเขาเล่นกันจริงๆแล้วคนที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นที่เข้ามาสู่วงการพระเพราะถูกโซเชียลอะไรต่างๆดึงเข้ามา เมื่อเขาเข้าอยู่ในวงการพระ เขารู้จักพระ ครบทุกสิ่งอย่างนะสุดท้ายเขาจะอยู่สะสมพระแบบนี้
มา
เขาจะอยู่จ่ายเงินสะสมกับพระที่เขาเล่นกันจริงๆอาจจะไปเสียเงินกับพระอย่างอื่นก่อนแต่สุดท้ายเขาจะเข้าสู่พระอมตะยอดนิยม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
เห็นป่ะอันนี้เป็นปั๊มพิมพ์กลาง
อ๋อ
เนี่ยถ้าเจอของหลวงพ่อเงินเนี่ยมาปัญหาพ่อเงินน่ะผมพูดตรงๆอ่ะ ผมพูดได้ไหมล่ะ
ได้
มึงก็ได้ตลอดนะโอ อ้าวผมจะบอกให้ปัญหาพ่อเงินคืออะไรไหม ช่วงหลังอ่ะ มีคนเอาเก๊ขึ้นมาเล่นเป็นแท้
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ย ไม่มีใครกล้าไปชำระกลัวมีปัญหา
อืม
แล้วก็มีพระที่หลุดออกมาอีกแตกมา
ใครจะไปกงไปเก๊คุณจะไปกลัวอะไรอ่ะคุณดูเป็นจะไม่กลัวไม่เก๊
เออใช่
เออคุณซื้อที่พระถ้าคุณไม่ได้ซื้อที่คนเนี่ย
อืม
ปัญหาก็ไม่เกิด
อืม
นะ แล้วสุดท้ายของพระเครื่องเนี่ยเนี่ยอะไรที่ เขาเป็นยอดนิยมอ่ะเขาก็ยังคงเป็นยอดนิยม ทำไมผมจึงซื้อเพราะเงิน ตลอดที่ผมเจออ่ะ
อืม
เนี่ยถามว่าพระเพราะเงินเนี่ยไม่ถึงหมื่น ซื้อพระอย่างอื่นองค์ละสามสี่หมื่น ตอนพ่อเงินนะองค์ละหมื่นพระสามสี่หมื่นที่ผมพูดถึงยังแจกฟรีอยู่เลย
อืม
มันจะมาดีแซงพ่อเงินถ้าดีเขาต้องเล่นไปตั้งนานแล้วเขาไม่เล่นพ่อเงินก่อนหรอก
ใช่
คนรู้ ก็เลือกเก็บสิ่งที่ตัวเองรู้ ใครที่แขวนสิบทัศนะ แขวนไปไหนใครก็รู้จัก และประสบการณ์เด็ดๆของสิบทัศเลย ภรรยาจับได้ว่าจ่าตำรวจคนนี้แอบไปมีกิ๊กมีกั๊ก
อืม
เอาคัตเตอร์ตัดจูไม่เข้า
อืม พระหลวงพ่อเงินมีแต่คนอยากได้อ่าเล่นง่ายดูง่ายคนสะสมเยอะ สวัสดีครับอาจารย์โอ๊ต
สวัสดีครับ
รายการแรกครับสิบทัศหลวงพ่อเงิน โอ้โห ใช่ครับประสบการณ์นี้เคยได้ยิน
ออกข่าวอะดังเลยนะบอกให้
ดังดังพี่
เนี่ย ใช่ครับประสบการณ์เคยได้ยินนะ นี่ คอมเมนต์ปกติไหมวันนี้ อ่ะถ้าคอมเมนต์ปกติ จีจีอ่าจีจีใครอยากได้พระเครื่องกันแล้ว นะฮะ
กด จี จี ให้หน่อยครับพี่พี่
อ่ะมาผมเชื่อว่าสิบทัศรายการแรกพี่สุริยัน นี่โอเค นะณวันนี้ นะ ขอบคุณมากๆทุกทุกท่านเลย นะสิบทัศพ่อเงินมีเรื่องเล่าครับผม นี่
แบ่งสิบทัศพ่อเงินครับอาจารย์วันนี้เห็นเฟซ
หืม
อ๋อ
วันนี้เห็นเฟซมีอะไร อาจารย์เมฆหลวงปู่พ่อเงินอ่านแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงศรัทธาในอดีตเนี่ยเขาบอกว่ามีพ่อเงินกับมีปู่ทวดเนี่ย
อืม
เหนือจรดใต้เนี่ยไม่ตกรถ
อืม
อ่าแบ่งสิบทัศอาจารย์อ้าวโอเคสิบทัศเหรอโอ้โห อ่ะเหลืออยู่องค์หนึ่ง สิบทัศ พอทวดรุ่นไหนบ้างนะครับรุ่นสองกับรุ่นสี่ครับพี่หนึ่ง นี่นาทีเดียวรายการแรกโอเคไหม
นาทีเดียว
นี่นาทีเดียวนะ
รอคำเริ่มสักครู่ พระวันนี้ยอดนิยมทางนั้นเลยครับหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโสธรพ่อเงินดอนเยหอม
นี่ อ้าว ผมเคยได้สิบทัศเพราะเวกเพราะเงินคนเคยใช้สิบทัศเพราะเงินโดนรถลากไปร้อยกว่าเมตรไม่เป็นไร อันนี้คือเรื่องจริงประสบการณ์เพราะเงินนี่ลงหนังสือพิมพ์ตลอดเด็กสกน้ำแข็งโดนยิงกลางหลังไม่เข้าผู้หญิงโดนยิงนะไปโรงพยาบาลนะหมอบอกให้อ้าแขนออกไม่ยอมอ้านะกูคิดว่าตายแน่แล้วพออ้าแขนออกลูกตะกั่วตกมาจากรักแร้
ร้อนร้อน
นะสิบทัศเพราะเงิน หนึ่งนาทีถ้าพร้อมแล้วปรับนาฬิกาก่อนรายการแรกวันนี้ ให้คุณรู้จักพระที่เขาเล่นกันจริงๆอ่ะ อ่าให้คุณรู้จักพระที่เขาเล่นกันจริงๆต้องบอกว่าเก็บของที่วงการเขาเล่นกันจริงๆแล้วคนที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นที่เข้ามาสู่วงการพระเพราะถูกโซเชียลอะไรต่างๆดึงเข้ามา เมื่อเขาเข้าอยู่ในวงการพระ เขารู้จักพระ ครบทุกสิ่งอย่างนะสุดท้ายเขาจะอยู่สะสมพระแบบนี้
มา
เขาจะอยู่จ่ายเงินสะสมกับพระที่เขาเล่นกันจริงๆอาจจะไปเสียเงินกับพระอย่างอื่นก่อนแต่สุดท้ายเขาจะเข้าสู่พระอมตะยอดนิยมผมบอกแล้วว่าสุดท้ายนะพอคุณคนที่เข้ามาวงการพระเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแรกๆอาจจะโดนหลอกให้ไปซื้อพระอะไรก็ไม่รู้แต่พอรู้จักพระเครื่องถึงแก่นแท้ก็จะอยู่เก็บพระอมตะยอดนิยม พระอมตะยอดนิยมจะถูกใส่ร้ายว่าดูยากโถ นะพระเก่าเนี่ยดูง่ายกว่าพระใหม่เยอะแต่หาของแท้ๆมาเป็นตัวอย่างให้เห็นกันยากแต่พอได้เห็นของแท้ๆกันแล้วนะใครกรูเป็นเนี่ยใครก็อยากเก็บพระอมตะ ยอดนิยม
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย